มันทำให้เป้าหมายที่จะคุยเรื่องยูเครนรัสเซียเนี่ยมันก็เลยแบบไปไม่ถึงก็เลยกะว่านี่แหละที่ประชุมเอเปกของเราเนี่ยมันก็เลยมีความสำคัญตรงนี้ขึ้นมา
พูดพูดถึงจี ยี่สิบ ก็มีสีสันอยู่นิดหน่อยนะ
ท่านบริสีจิ้นผิง
สีจิ้นผิงก็ไปดุท่าน
จูโด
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 นะ
กับ
จัสตินทรูโดจากแคนาดาใช่ไหม
กับ
ไอ้เม็กซิ
จากจากแคนาดาแคนาดา
แคนาดานะ เออนั่นแหละครับ
เรื่องที่เป็นการคุยกัน
คุยทวิภาคีแต่ว่าคุณจัสตินทรูโดนี่
สองชาติ เอาไป
ก็เอามาแถลงข้างนอก
กับ
คุณสีจิ้นผิงท่านก็ทนไม่ไหว
เดินไปต่อว่าเลย
เดินไปต่อว่าเลยบอกว่าแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะ
ครับ
ทางโน้นก็บอกว่าโอ้เราก็เคารพความเป็นจริงเราก็เปิดเผยเราก็เปิดเผยกันอยู่แล้ว
ก็จะจะอย่างสร้างสรรค์กันต่อไป
ตรงไปตรงมา
ก็จะร่วมมือกันต่อไป
นะ
คือเขาคู่นี้ก็มีความขัดแย้งกันอยู่ก่อนนะเรื่องราวนะจำได้ไหมมีมีกรณีที่
ใช่ใช่ใช่
ทางแคนาดาก็ถูกจับกุมที่จีนอยู่สองคน
ใช่
แล้วก็ทางผู้บริหารหัวเว่ยก็ไปถูกจับกุมที่แคนาดาใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ซึ่งถึงแม้ว่าปัญหามันคลี่คลายไปแล้วแต่ว่าโดยรากของปัญหาเนี่ยมันยังอยู่แล้วก็เขาเขา
เขา
สองประเทศนี้เขาไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
เขาคุยกันก็ผมพูดตรงๆแล้วผมไม่ได้เข้าข้างจีนนะแต่ว่าคือซูโด
ครับ
ไม่ควรจะเอาความลับที่คุยกันและเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟด้วย
อ่าฮะ
เอามาแถลง
ครับ
สีก็ทนไม่ได้บอกว่า ถึงแม้เนี่ยซูโดจะบอกว่าเราก็ยังยืนยันที่จะเจรจากันอย่างสร้างสรรค์ สีจิ้นผิงก็เลยตบท้ายบอกว่าแต่ต้องตั้งกติกากันก่อน
ครับ
ต้องมาตั้งเงื่อนไขกันก่อน
อืม นี่ถ้าใครถ้าใครได้ดูคลิปนะผมดูคลิปประมาณหนึ่งนาทีเนี่ยนะ
<laughs> ก็ก็ เป็นคลิปที่
แล้วแล้วท่านบริสีสีจิ้นผิงนี่พูดภาษาจีนนะครับ
น่าน่าสนใจ ภาษาจีนกลางเลย
ภาษาจีนแล้วก็มีล่ามคอยแปลคือเวลาเขาเจรจาเขาพูดคุยกันแบบนี้เนี่ยถึงแม้พูดภาษาอังกฤษได้แต่เขาพยายามคุยภาษาของเขานะ
ใช่
เพื่อจะได้ไม่ผิดเพี้ยนไงทีนี้ของเราเนี่ยผมผมพูดอย่างเนี้ยเพราะของเราเนี่ยชอบมีคนไปแซะท่านนายกไง